ยอดอีทีปตททองทวีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ที่เด็ด99ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีลำน้ำมูลเล็กมีเพชรพังงันพวกพี่ซุปเปอร์บอลพี่ทีเนี่ยธงน้อยพวกเนี้ย
คือพวกในค่ายที่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
67 68ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรนาคิน
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลยเป็นไฟต์แรก
ยังครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับศึกษาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็มวยเข่าเหมือนกันเนี่ยครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับก็ ตั้งเน้นตั้งแขนตั้งอะไรครับไม่ให้เขาขึ้นคอ
ยัง เปิดโควิดมานี่ต่อยยัง
ต่อยไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
วันนั้นต่อยที่
ลุมพินีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
138ครับ
ชนะใครมาวันนั้น
สกุลชัยเล็กครับ
อ๋อแล้วมาวันนี้ไฟต์ที่สอง
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
140ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
มันใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมก็เลย เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้างน้ำหนัก
ยังไม่ชั่งครับ
คิดว่าไปไงมาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะขาด <laughs> ครับ
มาคือมันใหญ่ด้วยใช่ป่ะจริงๆเวทนี้ไม่ใช่เวทเรา
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เขาให้มาต่อยก็เอาก่อน
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็เยอะ <laughs> นับไม่ได้
หลักร้อยได้แล้วนะ
หลักร้อยได้
ได้เนาะอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ก็ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวเลด FC ยอดยีทีนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับจะเก็บชัยชนะให้ได้ครับผม
ครับ โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
เสียง